Sigma Sofa จะมาเสนอโซฟา spring bed L shape ความยาว 3 เมตรนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งพิเศษเลยคือจะมี bed ซ้ายและ bed ขวา เราไม่ต้องแย่ง bed กันได้เลยนะครับ นั่งสบายมากเลย แล้วที่สำคัญนะครับ ผ้าตัวนี้เป็นผ้าพาสยานะครับ เราจะดึงตรงกลางออกมาก็ได้เพื่อนั่งสบาย เพื่อนั่งสบายนะครับ เป็น bed ปรับนอนได้นะครับ หลังพิงก็จะปรับนอนได้นะครับ ของใครของมันเลย เราปรับหมดเราจะเป็นเตียงนอนได้เลยนะครับ ตัวนี้ผ้าสวยมากเลยปรับได้สองจังหวะ คนหนึงจะนอนคนหนึงจะนั่งอะไรก็ได้นะครับ ที่สำคัญชุดนี้สวยมากครับชุดใหญ่เลยนะครับ และที่เบสเราก็จะนั่งคุยกันแบบสบายๆ ถ้าคนกลางไม่นั่ง ก็ลองพับนอนได้นะครับ ตัวนี้ความยาว 3 เมตร spring bed L shape นะครับ ผมขอฝากไว้ตรงนี้นะครับ Sigma Sofa นะครับ สมประภา 28 ลองแวะเข้ามาดูได้ครับ เลือกแบบเลือกอะไรได้หมด ความลึกความกว้างอะไรได้หมดนะครับ ขอบคุณมากครับ